เฮ้ย
อยากพี่ตอนเป็นพี
ดุมบา
เฮ้ยโอ้โห
เชิญเลยพ่อหนุ่ม
ต้องต้องที่ต้องต้องพี่ตอน
อะไรใช่ไหม
พ่อหนุ่ม
ส่วนตัว
พ่อหนุ่มไดโม
ไม่ใช่
อ่า ผมรอให้คุณเริ่มก่อนว่าผมอยากเห็นว่ามันเริ่มก่อนเป็นยังไง
อืม ทิ้ง ไล่
ผมไม่เคยมันเริ่ม
บาเดี๋ยวยังไม่จบพาเลยโชว์ของใหม่เลย
ให้ดูผม สั่งเลย
เนี่ย
เริ่มก่อน
ไปด้วย
เฮ้ยทำอะไรได้ไม่รู้
อ๋อหรือว่าเริ่มหลัง
ดีไซน์เดวิ
ไม่หลังไงบ้าง
เริ่มหลังจัว
ไม่เริ่มก่อนใช่
คาตาตะโคย
มันได้เพลย์ก่อน
ไม่มีตัวรีไทายตีเลย
เฮ้ยต่อบูทเลย
คอมอน
คิเฮ้ย
อาโตโตโก
หนึ่งดาเมจคีบลัง
อ่านเลยคีแบบ
เทิร์นดอ
กลับแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่ก็ยังไม่แน่ใจ
เริ่มไลฟ์เฟสสกิล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวยาโซแทนการไลการแทนการทิ้งมือไล กิวบาร์
มัน
แต่เล่นแล้วมีความสุขมันก็เลยเลย
บาร์หนึ่ง
อืม
หยิบการ์ดหนึ่งใบจาก
ดูออกแต่ว่าชิวอ่ะ
กองที่เป็นเกณฑ์หนึ่งหยิบพีจี
มันทำได้แค่นั้นครับไม่ใช่อะไรไม่ต้องเรียนท่ามันเยอะ ไม่ต้องเรียนหาจังหวะปิดยากเลยอันนี้เราแค่ตีไปโง่ๆมันทำได้แค่นั้นไม่ใช่อะไร
ขึ้นมือ ฮ่าฮ่า ฮัลโหล สองมาหนึ่ง
เข้าเลย
ได้ พีจี
สอง
เอิน
สุด
เดินจั่ว
จริงๆ
ทิ้งดอก ไล่เห็นไล่ไล่ไปดู
แต่ตั้งแต่เล่น
อุ้ยไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้
ตั้งแต่เล่นเด็กบ้า
เขาไม่ดูจั่วไม่ได้
เลย ไม่ดูครับไม่ดู
สิบแปดแว่น
Come on
คิ
เฮ้ย
ยีเล่นเป็นนี่หว่า
เฮ้ยแย่ละแย่ละ
เฮ้ย จริงๆเทคเขาให้เปิดโชว์ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้
สแตนโร
รอไลฟ์ฟรี
ทำอะไรได้นะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มไลฟ์เฟส
อ่า
สามารถตัวเองยัดโซ่แทนการทิ้งมือได้ไล่ดังดิโอเวอร์ลอด
อ๋อ เย่ได้ปกแล้ว
คิวเนเลนคอ
เพื่อน
สกิลโซบาสตัวเองและโอเวอร์ลอดบอกตัวละห้าพัน
แต่ห้าม เออมันประหยัดมือนะ
อืม ไม่มีอ่ะไปท่านสิบแปดยินลุก
หนึ่งหนึ่ง
ไอ้ยี่ดีกว่ามาเข้ามา
เฮ้ย
ได้คิดเกอร์ทิกเกอร์
เฮ้ย
ทุกอย่างเหมือนกัน
มันมาแล้วไคโตชิกิมาแล้ว
คิดทิกเกอร์
ได้สองทีก็เก่งครับ
พลังข้างนี้เลย
นี่มันไคโตชิกิชัดๆแม่งได้เป็นแค่คีกับฮิวอะ
เอาแว่น
อ้าวคาตาบาหนึ่ง ทิ้งกับมึงหนึ่งใบ ทิ้งฮิวลุกเฮ้ย ยี่ห้าตีเลย
วันเท่าไหร่อ่ะ
แวนสองหมื่นแปด
อันนี้บอกเหมือนไหม
ใช่แล้ว
เอาแว่น
โอ้ยยี่แปด โอเวอร์เข้า
เอ้ยไม่ใช่ดิ สองสองสามสี่ห้า
สี่ห้า โอเวอร์
เฮ้ยจะออกจริงเหรอโอ้ออก
เออ
วีจี
ออกไปก็เกิน
สองหมื่น
ออกไปไม่เล่นด้วยแล้วนะ
บอกว่าใช้ปีนะแวนหรือเปล่า
เฮ้ยดีอะพี่
อืม
นั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละพี่
มือกี่ใบอะ
มือมีทั้งหมด สองสี่หกแปดเก้าใบ
เฮ้ยคอนเทนต์เรา เฮ้ยคอนเทนต์ป่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ได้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  ยศ
เฮ้ยตาเจ็ดได้ไหมเหรอ
เสิร์ชตัวเอง
ดีไซน์เดวิล พลังแห่งสี่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อืมไม่เอาเดี๋ยวคอนเทนต์เยอะ
เฮ้ยพี่สีได้นะ
ตรงนี้
อ๋อเออพีจีนี่หว่า
พี่สี่ได้เลย
ได้
อืมสิบแปด
ไม่ป้องกัน
ไป เอาแวนจั่ว
เฮ้ย
หกหมื่น
ไม่ได้ง่ายๆนะได้ติ๊กเกอร์ยอดแต่แบน
อืมไม่
หนึ่งดาเมจลูดิเกอร์
สิบสอง
เดี๋ยวนะครับไปข้าว
โอ้ อาเทคเจอตัวเลย
ตีครับผมไม่ขอเดียวเลย
บัสสอง หนึ่งขอกาสองใบบวกได้บวกห้าพัน
โอเค บวกแต่บวกห้าพัน
เป็นบวกหมื่นห้า
แล้วก็เกียร์เกียร์สามไอ้
บวกหมื่นห้า
แล้วก็จะทิ้งหนึ่ง
เกียร์สองไอโซอ่ะ
สองใบ
มีสามใบ
สามใบ
หกหมื่น
ทำไปบวกหมื่นห้า
ยี่แปดยี่แปดยี่แปดสาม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 สี่สาม
บวกไปสองหมื่นปะเอาเป็นสองหมื่น
สี่สาม
สี่สามสามได้การจะมือขอสองใบ
ใช่
อัพ
ชิเพอร์เฟกต์การ์ด
อือ
โอ้ย
ดีมือ
ทิ้งขี้
ลืมมืออะไรกี่ใบ
สองสี่หกใบ
ทริปเปิลได
หิว
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างกระเสกได้
หิวมาอีกไหม
เสกโลโซ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้เกมมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเลยโอ้
โอ้
โอ้อิ่มอิ่ม
ดอ
ละโมบไง
ไลท์ดักดิโอเวอร์ลอด
อ๋อ
มังกรจอมละมูก
ห้าพัน
มีใบ
มือเป็นล้าน
ผมดื่มนะตอนนี้
เออ
เออสิบ
หมื่นห้าไป
สิบใบ
บัส บวกห้า บวกห้าเริ่มสิบห้า
สิบห้าห้าพัน
ยี่สิบแปด
เข้าเลย
ดูดิ
มี
บาทหนึ่ง
กี่ใบวะ
อ๋ออันนี้ผมตี
เกียร์บูสองใบ
มันยิงสองไป
ลุก ยี่สิบแปดสองได้
เข้าเลย
แต่ผมก็สามารถที่จะตีแค่สามเวฟแล้วก็เหลืออันนี้ไว้ตีเพื่อ
ดูดิ ดูดิโห
เอาไหม
เพื่อเช็คขีดตรงตรงนี้ได้
เอิน
ลองไม่ใช่
อ่าได้เวลากีดอนสวนจัวหนึ่ง อืมโซน่าไลท์จัว โซมีอะไรบ้างวะ
ไม่
ไม่มี
ว่าอันนี้วิ่งมาแล้ว สองหมื่นสาม
ดีไซน์เดวิล
มีกี่ตัว
ลงไม่กดเทค
หนึ่งสองมีสามตัว
อันนี้เป็นเวฟ
หมื่นห้าเฮ้ย
จั่วแล้วก็ยิงเรียนสองไป
โอ้ยมันสองฝั่งเว้ย
แต่ว่าได้เข้าอยู่
โซมีใบหมื่นห้ายี่แปดสามแปด ตัดไปสี่สิบสาม
อ่า
ไม่สี่สามอ๋อเมื่อแวนตี
เออมาบวกห้าพันใช่ สี่สาม
มีโอกาส
ไปไดโบหน่อยโอ้โหไม่มี
ใช่มันลดตี
ออกเป็น
โอเวอร์
โอ้ย
สามหมื่นห้าแบบ
จัว
ไม่เอานะ
โอเวอร์เขา เพราะมันได้ได้แค่สามสาม
สองสอง
พลังแวน
ตัวสี่
จุ๊บจุ๊บ
เนี่ยขอฟัง
ลุก
ครับพี่
มาสาม ของมือสองใบบวกห้าพันบวกได เออโซมีไปว่ะ โซมีอยู่แปดใบเก้าใบ ยี่สิบสามสามแปดสี่แปด สามแปดสี่สามห้าสิบสาม ห้าสามสามไอ
ตอนนี้ผมชอบมันมากกว่ามันมันมีบนบอร์ดไง
เดี๋ยวโดนพีจีสุเดี๋ยวโดนโอเวอร์สวน
มันกา ได้ สอง โอ้ยผ่านเลย
แรนดอร์ ห้า สุดสุดไร
เขาเลือกวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้เงิน
หกหมื่น หกหมื่นห้าด้วย
รอ
คิวโซบัส
เว้ยโอ้โห
ถูกคนนี้
ไม่ไหวนะ
มือกี่ใบ
เอ่อสิบเอ็ดไป
ปัดห้าพัน
ขึ้นมาหนึ่งไป
อ๋อใช้ตัวเดียวนะ
ใช่สามสาม
ขี้ขี้ตาย
อยากได้อะไรนะที
เมื่อกี้ได้ดอกับ
อืม
ขี้
เออ
อ่า
ทิกเกอร์
อืม
ไอ้เจ็ดสองเจ็ดสอง
อะไรกัน
เลื่อน
อันนี้ตัว
พลังแวน
ต่อ
ยี่สิบสามอ่าได้สองรอ นะ
อืม
คีแวนเลย
โอเวอร์
เอาแวน
เกิน
เอาแวน
เออ
ห้ามไม่เข้า
ต่อแปด
เหนียว
นี่คุณผมไม่ได้ผมไม่เหรอ
เหนียวกองจะหมด
อ๋อแล้วคุณห่วงไม่ได้
ลุกตีมันสาม
อยากได้แดมมากกว่าเอ้ยมันได้สองบาร์ต่อเทิร์นแล้วข้าง
เพอร์เฟกต์ ทิ้งคุงกุลาม
อ๋อได้สองใช่ไหม
ขี้
โอ้ย
กุ้งกุหลาบ
ตัวนี้สองห้า
ท่านี้ยี่ห้ายืนสามสามเนาะท่านี้ยี่สามหมื่น
สองหมื่นสามหมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่ง
อืม สี่หมื่นหนึ่ง โอเวอร์ลอด สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่งสามสามอ่ะชิวหมื่นโซเจ็ดใบมากกว่า
โอเค
เข้าโซ
เอิน
งานจั่ว
เฮ้ย
อืมเล่นอย่างนี้ไม่ไลท์
จะมีพี่พี่เจอตัวดีอยู่นะ
มันต้องเพลิน
ที่ที่ลากออกมาได้
เพิงบ้านนะเมื่อกี่ใบอ่ะ
สองสี่หกเจ็ดใบ
ผมพี่เขาสี่แดมแล้ว
อืม นี่กดเทคดีไหมไม่กดดีกว่า
กับคีหน่อย
เอาไม่กดเลยนะ
หนึ่ง
ได้เรียฟรีนะ
สอง
นั่นน่ะสิไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
สาม
ได้ขอกาสองใบสองรอบ
อืม
สี่ ห้า
นี่หมื่นห้า
ลงตุ้มชัด
บอดเลย
หก
สองสิบแปด
แปด ยี่สิบแปด
ปล่อย
ไหน
นี่เท่าไหร่นะ
เนเมด
หนึ่งแปด
พลิก
เอาเลย
สองสอง
มีโซน่ามาด้วย
กินกินกิน มาสองบวกห้าพัน ยี่สิบสาม
ยู
ยี่สิบสาม
เพิ่มปะ
ด้วย
ไม่ได้เพิ่ม ยี่สิบสามบวกหมื่นห้าสามสิบแปด
ตัวนี้
สามแปดสามใบ
อันนี้เป็นเว็บสองตัว
สองสาม
พี่จี้
ไม่กี่ใบ
สองสาม
ห้าใบ
เอาไป
อืม ไหวไหมเนี่ย
สามสิบห้า
ข้างนู้นเลย
โอ้ย
สองไหน
สองหมื่น
พี่
ผ่านเลย อือปีไม่ได้
โดด
ห้าจะเป็นสี่ก็
โคสุนาไดโด
เดี๋ยวพี่ขอการสองใบวะ
หนึ่งสาม
ผมว่าผมกดแล้วไม่คิดแล้ว
สองสอง
อ๋อ
ให้เขาขอการสองใบไป
เออ
แล้วแต่คนนะ
ใช่
แรง
โซบัส
เออมาเถอะ
สอง
เราก็ต้องจัดใหม่ละ
เลย
ปล่อยอีกมือหนึ่ง
อันนี้ก็พีจีทุกทุกเทิร์น
อืม
อ่า
สามเป็นสาม
เฮ้ยชนะพี่รอดอยู่แต่พี่แค่ห้ามห้ามกดลุก
สองหมื่นสาม
ใช่ห้ามกดลุก
ห้าพันห้าพัน
ไป
เพื่อน สามหมื่นแปด
พีจีเลยเดี๋ยวทิ้ง อ่ะทิ้งเหมือนห้า
จี
โอ้เป็นเขาพีจีแล้ว
นี่ ตะบาหนึ่ง
พีจีแล้ว
ครับมือสองใบ ทิ้งเบอร์เซิร์ก ลุกสามแปด
พีจี
ได้
ก็
ลูทิก ลูทิก สองหมื่นห้า สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่ง
รู้ด้วย
สี่สาม
สองหมื่นสามได้
เอิน
เอ้ยไอ้ตัวจั่ว
เช็ค เริ่มเช็ค
ไม่นะ
อ่าไปแล้ว
โอเวอร์ ร้อยล้านแวน
แวนตียี่แปด
ไม่เอา
ใช่แวนตียี่แปด จีมา
เกอร์มากี่ใบ
ซึมซับ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้า
ซึมซับ มีร้อยล้าน
หกเจ็ด แปดเก้า
งั้นตอบตัวบูทแล้ว
ลบดี โอ้ยสองร้อย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามใบ
อ่ะซับเลย ร้อยล้านด้วยแวนการ์ดครับ
เดี๋ยว มือกี่ใบอะ
เอาเลย
สองสี่หกเจ็ดใบ
มันก็ต้องพีจีอยู่ดีพี่นะตอนนี้ละ
หนึ่งได้ เช็ค
ยี่แปด
เช็คคลิคลิแวนพลังแวน
โอ้ยได้ กี่ดอนจะออกกี่ดอนอีกไม่มี
แวนคาร์บานหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ
อืมแปดพันไม่เข้าเหลือสิบแปดแวน
ทิ้งมือมือกันเลย
ยี่แปด
พอเลยตายแล้ว
ทิ้งรอครับ
ดู
โอ้คิวไม่ตาย
ลุกลุกหนึ่งได้
ห้า
ยื้อจัด
สองคลิ
มันจะตายก็ไม่ตาย